สำหรับวิธีเก็บแตงกวานะคะ เราก็จะ มี ที่ใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ เครื่องทุ่นแรง ไม่ต้องยกค่ะมันหนัก <laughs> ลากไปเรื่อยๆ หาลูกใหญ่ๆ นี่ อันนี้ใหญ่ เด็ดนะคะ เอาจุกขึ้นมาด้วย กำแล้วขนาดนี้ วางไว้ ได้อีกลูก โอเค เราก็ลากไปเลยนะคะ เปิดดูมีไหม มี ไหม นี่ยังเล็กอยู่ เปิดดูทีละต้นนะคะ ไปเรื่อยๆ เลื่อนดู เห็นไหม โอเค ถ้ามีอันที่มันเน่าๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ กับอันที่มันงอๆแบบนี้ เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ นี่ด้วย เก็บทิ้งไปเลย ข้อดีของไอ้ตัวรางเลื่อนนี้นะคะ เราไม่ต้องยกค่ะมันหนัก <laughs> แต่ละแถวเนี่ยยาวมากค่ะ ยกไม่ไหว ที่เห็นดำๆนี่คือ ท่อส่งลมร้อนนะคะ เวลาที่อากาศหนาวเครื่องเขาก็จะทำงานส่งลมร้อนมา มันก็จะพองๆแบบนี้นะคะ ข้างในนี่อากาศจะอุ่นๆ จะมีลมออกมาค่ะ ตอนนี้คือเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ที่เห็นมืดๆนี่คือพระอาทิตย์เขายังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูหนาว เราก็เลยต้องใช้โคมไฟนะคะ เพื่อ ส่องให้แสงสว่างนะคะ นี่นะคะ เครื่องเขาทำงานอยู่ นี่เครื่องส่งลมร้อนนะคะ มันก็จะวิ่งไปตามท่อนะคะ แต่ละช่องแต่ละช่องก็จะมีท่อท่อส่งลมร้อน เห็นไหมคะ นี่ วิ่งไปเลย พอเราเก็บแตงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการวัดไซส์นะคะ คัดไซส์ตามขนาดความยาว ขนาดที่ยาวที่สุดนะคะ นี่ อันนี้ยาวที่สุด แดงขึ้นไปนะคะ ยาวที่สุด ก็จะได้ราคาดีนะคะ ขนาดที่สั้น ก็จะได้ราคาที่ถูกค่ะ
เรากินผู้เดียวบอกว่ากินพัดจะความกินส้มใส่ผู้เดียวเนาะ
ไม่กินละมันไม่ไม่
ขี่เงี้ยผู้เดียวเนาะ
กินแตะปลาเลยไม่สวย
เราว่าเรากินใส่บ่แม่นเราเป็นน้ำโรคกินเหล้าหลายติ
บ่บ่เมื่อเราไป เมื่อกินกับตู้เสียกับกินไต
มื้อนั้น มื้อนั้นก็ว่ากินนั่น
ก้อย ก้อยใส่กับก้อยเนื้อน้ำกันนี่แหละเก็บ นั่น ไม่กินเลย
สีแดงได้ราคาดีนะคะ
ทุบมานั่นไว้บ่
สั้นลงมาก็จะราคาถูกลง ตามขนาด
ทอดปลา
นี่แพ็คใส่กล่อง
อยู่ร้อยก็คือเดี๋ยวขายเข้า อยู่